สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ มีความ ปลาบปลื้มนะคะแล้วก็
ครับ
อยากจะพาทุกคนมาชมนี่ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ
อันนี้โล่เงินนะครับ
โล่ subscribe หนึ่งแสน subscribe นะคะ
ครับ
ตอนนี้ช่อง Ratwara Channel ก็มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน subscribe แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม
ที่ ติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มต้นจน ยอด subscribe เกิน หนึ่งแสนแล้วเนาะตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่า ด้านในนะคะ หน้าตาเขาเป็นยังไง
อันนี้จะเป็นโล่เงินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น อ่า มัน certificate นะครับของ
ค่ะ
ทาง YouTube นะครับ ที่ให้เรามานะครับ อันนี้ก็จะมีข้อความประมาณนี้นะครับ
จากหนึ่งร้อยเนาะมาหนึ่งพัน
ใช่ครับ แล้วก็หนึ่งแสน
หลักหมื่นหลักแสน
ครับ
ต่อไปเขาก็ อยากจะให้เรามีคนติดตามหนึ่งล้าน subscribe แต่ก็ต้องใช้เวลา
ใช่ครับ
นานหลายปีอยู่เนาะ
ครับ
กว่าจะกว่าจะแสน sub นี่ก็ใช้เวลาประมาณน่าจะสามปีได้เลยเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมโล่กันนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น โล่เงินนะครับ ของทาง YouTube นะครับ
หน้าตานะคะของโล่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชื่อช่องของเรานะคะ
ใช่ครับ
Ratwara Channel นะคะ หนึ่งแสน subscribe ซึ่งต่อไปนะคะ หลังจากที่ได้รับโล่หนึ่งแสนแล้วก็จะเป็น
หนึ่งล้านนะครับ
หนึ่งล้านก็จะเป็นโล่
โล่ทองนะครับ
โล่ทองอันนี้จะเป็นโล่เงินนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่เข้ามารับชมช่อง Ratwara Channel นะคะ ขอบคุณ ทุกยอดดูทุกยอดไลค์ทุกยอดคอมเมนต์นะคะ อยู่กับพีทและก็เนท แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวก็มาลุ้นต่อไปเนาะว่าจะถึงล้านเมื่อไหร่
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ล้านนี้ก็ยากอยู่นะ
ยากครับ
คงต้องอีกหลายปีเลยเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะถึงล้าน subscribe อีกเมื่อไหร่นะคะ วันนี้ ฉลอง หนึ่งแสน subscribe จะพามาชมอะไร
มะนาวคาเวียร์นะครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า พีทกับเนทไม่มีความรู้ในการดูแลนะคะ เรื่องมะนาวนะคะ
<laughs> ครับ
เขาจะชื่อว่า
มะนาวคาเวียร์นะครับ
หรืออีกหนึ่งชื่อเรียก
มะมะมะนาวนิวครับ
มะนาว <laughs> มะนาวนิ้วมือเนาะ
ครับ
ก็ ใครอยากสอบถามเรื่องการดูแลนะคะ เรื่องการปลูก เดี๋ยวพีทขึ้น เบอร์โทรศัพท์บน คลิปให้นะคะโทรสอบถามกับทางสวนโดยตรงได้เลยวันนี้
ครับ
จะพามาชมนะคะ จะไม่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลนะคะ ลูกของเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ
ครับ
มะนาวคาเวียร์ ของสวนพลอยสุวรรณพันไม้จะมีด้วยกันอยู่สามสีนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีอะไรเดี๋ยวมาชมกัน
ใช่ครับ นี่เป็นสีขาวนะครับ
สีขาวนะคะเนี่ยข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะเอาไปใส่กับ น้ำสลัดนะคะอร่อยมากๆเลย แล้วก็ แต่ก่อนเนาะราคา เขาขายกันที่กิโลละหลักพันบาทเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ราคายังยังแพงเหมือนเดิมไหมเนาะ อ่ะต้นนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ มะนาวคาเวียร์หรือว่ามะนาวนิ้วมือนะคะมีกิ่งพันธุ์ขายนะคะใครอยากได้เนาะ โทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ที่ขึ้นบนคลิปได้เลย ก็จะมีเสียง เครื่องตัดหญ้าเข้ามารบกวนเป็นระยะเนาะเพราะว่าตอนนี้สวนกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ
ครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะคะนี่เลยลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ รสเปรี้ยวเหมือนมะนาวทั่วๆไปเลยนะคะ สีขาวแล้วไปชมสี อะไรกันต่อดี
เดี๋ยวมา มา มาทางนี้นะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นสีชมพู
มาต่อกันที่ต้นนี้เลยต้นนี้สีอะไร
ตอนนี้สีชมพูครับ
ชมพู ใช่ไหม มาดูข้างในกัน ต้นเล็กๆแต่ว่าโอ้โหลูกดกมาก
โอ้โห ลูกดก
โอ้สวยจัง แบบนี้เลยนะคะข้างในเขา
ประมาณนี้เลยครับ เนื้อเขาประมาณนี้เลย
เอาไปจิ้มพริกเกลือ ก็อร่อยนะคะ ต้องลอง ซื้อไปปลูกเนาะแล้วก็ลองทานดูนะคะ
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าพีชเคยกินที่เขาเอาไปใส่ในในน้ำสลัดเนาะ
ครับ
อร่อยมากนะคะมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็จะเหมือนไข่ปลาเนาะเวลากินมันจะเหมือนกรุบกรุบอร่อยมากๆเลยนะคะต้องลองนะคะใครอยากได้กิ่งพันธุ์
ครับ
ทางสวนมีขายเด้ออันนี้สีชมพูเนาะ
สีชมพู
ต้นก็ไม่ไม่ได้แบบใหญ่โตมโหฬารนะคะต้นก็จะ
ต้นต้นไม่สูงครับ
ประมาณนี้นะคะเอาไปปลูกไว้แบบ หน้าบ้านก็ได้เนาะปลูกประดับบ้านนะคะแล้วก็ลูกโอ้โห
ใช่ครับ
หนึ่งต้นนี่ก็คือ ทานไม่หมดนะคะ เยอะมาก ไม่แน่ใจว่าเขาออกลูกทั้งปีไหม
เป็น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาเขาออกลูกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะ เยอะนะครับ
เนาะออกเยอะมากๆเลย
ออกเยอะนะ
ปลูกประดับบ้านนะคะเอาไว้แบบ ได้ทั้งโชว์ ให้ความสวยงามแล้วก็ได้กินผลของเขาด้วยต้นแบบทรงพุ่มน่ารักดีเนาะ
ใช่ครับ ลูกก็ออก
ลูกดก
ออกเยอะนะครับ
ออกเป็นพวงๆแบบนี้
ออกเป็นพวงพวงเลย
ต้นนี้สีอะไร
ต้นนี้ถ้าเป็นลูกรักแบบเนี้ย
น่าจะสีชมพูไหม
สีชมพูครับ
เพราะว่า ดูดูแล้วลักษณะของแต่ละสีมันจะ มีรูปร่างที่หน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ชมพูนะคะ
อันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่ ถ้าแก่
ลูกเมื่อกี้เนาะ
อ่า ใช่ครับลูก
โต
ลูกที่ เมื่อกี้มันจะ
ๆกลิ่นหอมมากกินกับพริกเกลือเนี่ยแซ่บหลาย
แก่แล้ว เนี่ยครับ
สีชมพูมาด้านนี้กันต่อค่ะด้านนี้เป็นสีอะไรเนาะ
ต้นนี้เป็นสีเขียวนะครับ
สีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างที่บอกเลยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละสี
เนี่ย ใช่ครับ
ดูข้างในกัน
ลักษณะลูกจะเหมือนกัน
เดี๋ยวให้เนทชิมนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียว
นี่ครับ จะเป็นสีเขียว นี่ครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อย อ่ะชิมให้คุณผู้ชมชมกัน เป็นยังไง
ก็จะเวลากินก็จะกรุบๆแต่รสชาติก็จะเปรี้ยวอยู่นะครับ
ใช่ไหม เปรี้ยวเหมือนมะนาวทั่วไปนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับเหมือนมะนาวทั่วไป แต่จะกรุบๆเพราะมันเป็นเหมือนไข่ปลา
ใช่ ได้พริกเกลือนี่เข้ากันเลยเนาะ
<laughs> ครับ
ใครอยากได้กิ่งพันธุ์ก็โทรสอบถามนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้บนคลิปได้เลย ดูเสียงกินก็น่าจะอร่อยเนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่แซ่บหลาย <laughs> กินมันเลยนะคะเนี่ย
กรุบกรุบ
ก็วันนี้พามาชมมะนาวคาเวียร์นะคะ
ครับ
หรืออีกหนึ่งชื่อเรียกก็คือมะนาวนิ้วมือ พาชมประมาณนี้ก่อน
ครับผม
เรื่องการดูแลยังไงก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนโดยตรงได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้เน้นพาชมนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะก็อย่าลืมกดกด subscribe นะคะ ให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้
ครับผม
ได้ชมคลิปใหม่ๆที่เราลงเนาะก็จะแจ้งเตือนนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่อง Ratwara Channel นะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านที่มหาสารคาม เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปบอนสีให้ชมกันเนาะที่สวน
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ขายแล้วเนาะเก็บเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ